วันนี้นะคะจะนั่งรถไฟฟ้านะคะไปเที่ยวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ โดยจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไปลงที่สถานีบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เพื่อไปต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มค่ะ นั่งชิลๆยาวๆไปสุดสายที่สถานีรังสิตนะคะ วันนี้นะคะรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็นั่งสบายๆชิลๆนะคะ ชมบรรยากาศด้านนอกไปค่ะ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มนะคะ ก็จะผ่านสถานีต่างๆ ตามนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นั่งเพลินๆมาสักพักค่ะ ก็ถึงสถานีปลายทาง สถานีรังสิตค่ะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ มาออกที่ทางออกหมายเลขสามค่ะ ก็จะมีรถสองแถวนะคะ สีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ ก็ถามคนแถวนั้นนะคะ เขาก็บอกว่ารถสองแถวนะคะ คันสีแดงจะไปจอดตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ส่วนสีเขียวนะคะ ก็จะไปจอดฝั่งเดียวกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยค่ะ วันนี้นะคะไม่รอค่ะ สีไหนมาก็นั่งสีนั้นละค่ะ ก็นั่งรถสองแถวสีแดงนะคะ ค่าโดยสารคนละสิบบาทค่ะ ตลอดสายเลยนะคะ ได้นั่งเพลินๆชมเมืองไปเรื่อยๆค่ะ ไม่นานนะคะ รถสองแถวก็มาจอดตรงบันไดทางขึ้นสะพานลอย เพื่อข้ามไปฝั่งฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ ก็เดินขึ้นบันไดขึ้นมานะคะ ออกกำลังกายไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็มาในตัวโรบินสันแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็เดินช้อปปิ้งนะคะ ดูเสื้อผ้าน้ำหอมเพลินๆไปค่ะ เสื้อผ้าเยอะมากๆเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ เดินช้อปปิ้งซื้อของถูกใจแล้วนะคะ ก็กลับค่ะ ขากลับนะคะ เราก็มาขึ้นรถตรงฟิวเจอร์พาร์คสเตชันค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็มีทั้งรถสองแถว รถตู้แล้วก็รถเมล์นะคะ ขึ้นฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งโรบินสันฟิวเจอร์ตรงนี้แหละค่ะ นั่งรถสองแถวสีแดงนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะมาจอดตรงท่ารังสิตค่ะ เพื่อให้เราต่อรถสองแถวคันใหม่นะคะ เพื่อไปลงสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ โดยไม่ต้องจ่ายค่าโดยสารอีกนะคะ นั่งมาคนเดียวชิวๆเลยค่ะ แล้วก็มาถึงนะคะ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ และเรานะคะก็มารอเพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเพื่อที่จะกลับที่พักนะคะ นี่ก็คือคลิปนะคะที่เดินทางมาเที่ยวที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตด้วยรถไฟฟ้าและก็รถสองแถวนะคะ ก็เชื่อได้ว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่จะเดินทางนะคะ มาเที่ยวที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนนะคะคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นติดตามกันได้นะคะที่ช่องทางนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ